สวัสดีครับ เจชัยพฤกษ์เขตพงศ์อาสาสมัครด้านธุรการศูนย์สร้างสุขทุกวัยวัดเวฬุราชิณนะครับ มาพบกับเจแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะมาทำกิจกรรมนาฏศิลป์สากลกันสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อท่าเพิ่มกันเป็นการต่อท่าเพิ่ม จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราต่อไปนะครับ แต่ในวันนี้นะครับเราจะต่อท่าเพิ่มอีก 4-8 นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก 2-8 นะครับ เพราะว่าเพลงเหลืออีกนิดเดียวก็จะจบแล้วนะครับผมยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปต่อท่าเพิ่มกันเลยดีกว่าครับ ครับจากครั้งที่แล้วที่เราหมดท่าขยันเท้าไปทางด้านขวาแบบนี้ไว้นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต่อท่าเพิ่มกันในท่าแรกเราจะแทงมือขวาพร้อมก้าวเท้าขวาในจังหวะที่ 1 2 ก้มตัวลงเล็กน้อยนะครับ ก็คือท่านี้นะครับ 1 2 แทงมือขวาก้าวเท้าขวาเอาเท้าซ้ายไปวางด้านหลังนะครับ ก็คือก้าวแล้ววางจังหวะที่9ยืดขึ้นนิดนึงนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ 5 6 7 8 จังหวะที่ 1 2 แล้วจังหวะที่ 3 4 ทำตรงกันข้ามกัน opposite กันนะครับเป็น 3 4 ท่าเดียวกันแต่ตรงกันข้ามแล้วจังหวะที่ 5 6 7 8 นะครับก็คือในจังหวะที่ 5 เราจะจีบมือแล้วชูขึ้น พร้อมก้าวเท้าขวา 5 นะครับจากที่เท้าขวาอยู่ด้านหลังนะครับเราก็มาก้าวข้างแล้วจีบมือชูขึ้นในจังหวะที่ 5 จังหวะที่ 6 ลดมือลงเป็นวงล่างแล้วก้าวเท้าซ้ายไขว้มา 6 แล้วทำอีก 2 ครั้งในจังหวะที่ 7 และ 8อีกหนึ่งครั้งนะครับเราหมดเท้าเอไว้นะครับผม พร้อมนะครับ 5 6 7 8แทง1 2แทง3 4ชู5ลง6ชู7ลง8อันนี้คือ8แรกนะครับพอเราหมด8แรก8แรกไว้นะครับชู7ลง8คราวนี้นะครับผม เราก็จะ แทงมือนะครับผม แทงมือ ไปด้านข้างก็คือพอเราหมด อันนี้ไว้ใช่ไหมครับ เราแทงมือลงด้านข้างโดยที่ก้าวเท้าขวายกเท้าซ้ายนะครับเป็น1 2 3 4 5 6 7และ8อีกทีนึงนะครับก็คือเราหมดท่านี้ไว้คราวนี้ก้าวเท้าขวายกเท้าซ้ายแทงมือลงที่สะโพกด้าน ซ้ายนะครับผมก็คือในจังหวะที่1ยก2 3ยก4 5ยก6 7ยก8อีกหนึ่งครั้งนะครับตั้งแต่8แรกเราหมดเท้าสะเอวไว้ เราจะเริ่มที่แทงมือนะคะเป็น1 2 3 4 5ลง6 7ลง8 1ยก2 3ยก4 5ยก6 7ยก8คราวนี้ย่ำเท้าหมุนตัว ไปด้าน ซ้ายนะครับขอโทษนะครับไปด้านขวานะครับแล้วเปิดมือออกนะครับผม1 8เราหมด7 8ย่ำ1 2 3 4 5 6 7 8ก็คือพอหมดแทงมือไว้นะครับพอเราหมดแทงมือไว้เราก็ย่ำเท้าแล้วเปิดมือขึ้นนะครับเป็น1 2 3 4 5 6 7 8ลองตั้งแต่8แรกนะครับเราไปกันช้าๆนะครับทวนตั้งแต่8แรกกันดู หมดที่เท้าสะเอวไว้นะครับหมดที่ท่าเท้าสะเอว5 6 7 8แทง1แทง2 3 4ชู5ลง6ชู7 8แทง1 2 3 4 5 6 7 8เปิด1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้3 8แล้วนะครับสำหรับ8ที่4เป็นการสแควร์เท้าก็คือการก้าวเท้าไขว้กันนะครับก็คือเริ่มเอาเท้าก่อนนะครับเริ่มจากการก้าวเท้าขวาไขว้ไปทางด้านซ้ายนะครับก็คือจังหวะที่1แล้วไขว้2ถอยขาขวาลงด้านหลังในจังหวะที่3ถอยเท้าซ้ายลงในจังหวะที่4แล้วทำอีกหนึ่งรอบในจังหวะที่5 6 7 8ก็คือก้าว ขวา ซ้ายหลังหลังไขว้หน้า ไขว้ หลังหลังนั่นเองนะครับก็คือ square เท้าส่วนมือ เราก็จะตบมือก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาตบมือไปทางด้าน ขวา ก้าวเท้าซ้ายตบมือไปทางด้านซ้ายถอยลงหลังก็ตบมือลงด้านล่างในท่า ด้านขวา ขวาถอยซ้ายตบซ้ายขึ้นขวาตบขวา ซ้ายตบซ้ายหลังตบล่างและหลังตบล่าง คราวนี้ลองมือกับเท้าพร้อมกันนะครับลองมือกับเท้าพร้อมกัน เราหมดย่ำเท้าเมื่อกี้ไว้7 8คราวนี้ตบมือเป็น1 2 3 4 5 6 7และ8คราวนี้ลองเต้นตั้งแต่แบบแรกนะครับแบบแรกกันดู4แบบรันยาวนะครับรันยาวตั้งแต่แบบแรกดูพร้อมนะครับ เราหมด5 6 7 8แข้ง1 2แข้ง3 4ชู5ลง6ชู7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เปิด1 2 3 4 5 6 7 8ตบ1ตบ2ตบ3ตบ4ตบ5 6 7และ8ได้ไหมครับได้ไหมครับอีกหนึ่งครั้งไหมครับลองอีกหนึ่งครั้งนะครับลองอีกหนึ่งครั้งดูก่อนที่ เราจะไปเต้นเข้ากับทำนองเพลงนะครับลองอีกหนึ่งครั้งนะครับพร้อมไหมครับ5 6 7 8แข้ง1 2แข้ง3 4ชู5ลง6ชู7ลง8 1ยก2 3ยก4 5 6 7 8เปิด1 2 3 4 5 6 7 8ตบ1ตบ2ตบ3ตบ4ตบ5ตบ6ตบ7ตบ8โอเคนะครับถ้าวันนี้4แบบด้วยกันก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปทบทวนกันโดยการเข้าเพลงนะครับเต้นเข้าเพลงกันดูดีกว่าครับ ครับก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับการต่อท่าในวันนี้นะครับผมก็เหมือนที่บอกไว้นะครับเหมือนที่สัญญาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยตัวท่าเนี่ยค่อนข้างจะไม่ซับซ้อนนะครับแต่ตัวจังหวะเนี่ยค่อนข้างจะมีความเยอะของตัวจังหวะนะครับตัวห้องเพลงเนี่ยค่อนข้างจะยาวนะครับในวันนี้ยังไง เจก็ฝากไว้เป็นการบ้านนะครับด้วยนะครับเพื่อ ให้ท่านสมาชิกที่สนใจนะครับทำการทบทวนนะครับเพื่อจะได้เกิดความเคยชินนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงในวันพรุ่งนี้นะครับเรามาทบทวนท่าเต้นกันนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ